เอาละค่ะ วันนี้นะคะมีนิทานมาเล่า ให้ฟังกัน นะถ้าฟังก็ฟังนะ ถ้าไม่ฟังก็ไม่ฟัง นะคะ นานมาแล้วในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ริมฝั่งแม่น้ำนะคะ มีผู้ชายสองคนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันเขาเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เล็กๆเลย นะปัจจุบันนี้เป็นหนุ่มแล้ว คนหนึ่งเนี่ยชื่อ ยักษ์เล็ก อีกคนหนึ่งชื่อยักษ์ใหญ่ ยักษ์เล็กกับยักษ์ใหญ่เนี่ยเป็นเพื่อนกัน แถมสองคนนี้ยังมีอาชีพเดียวกันด้วย เนื่องจาก หมู่บ้านเขาอยู่ริมแม่น้ำสมัยก่อนเนี่ยระบบน้ำยังไม่มี อาชีพสองคนนี้คืออะไรพอเดาได้ใช่ไหมคะ นั่นก็คือหาบน้ำขายไปขายคนในหมู่บ้าน สองคนนี้ก็ทำอาชีพเนี้ยหาบน้ำขายเนี่ยเป็นสัมปทานเลยสองคนเนี่ยทุกคน ขายดิบขายดีเลยหาบทั้งวันทั้งวันทั้งวันรายได้ดีมาก รายได้ดีมากวันหนึ่งด้วยความที่ยักษ์เล็กเนี่ยเขาเป็นคนตัวเล็กไงนะก็สมชื่อเลย เขาก็คิดว่าโอ้ถ้าวันนี้เราแก่ตัวไปเนี่ย ก็จะหาบไหวไหมเนี่ยเราก็ตัวเล็กด้วยเขาก็เลยคิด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 นะเขาก็ดื่มคาปูชิโน่ไปด้วย เขาก็เลยคิดออกนะ ได้การแล้ว ยักษ์เล็กบอกอย่างนั้นคิดออกเลยว่าจะทำยังไงวิ่งจู๊ดไปหาเพื่อน love เพื่อนรักก็คือยักษ์ใหญ่บอกยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ ได้ไอเดียแล้วต่อไปเราไม่ต้องเหนื่อยกันแล้วเพื่อน เราไม่ต้องเหนื่อยกันแล้วเพื่อนเราจะขนน้ำแบบใหม่ เดี๋ยวจะทำให้เรารวยมหาศาลเลย ยักษ์ใหญ่บอกว่าทำยังไงวะยักษ์เล็กไหนลองบอกมาสิไหนลองบอกแผนการมาสิ ยักษ์เล็กก็บอกว่าง่ายมาก เราจะทำระบบส่งน้ำโดยใช้ท่อเข้าไปในหมู่บ้านและเราติดตั้งมิเตอร์แล้วเราก็เก็บตังค์ชาวบ้านไม่ต้องเที่ยวแบกอยู่อย่างนี้ไงเพื่อน ยักษ์ใหญ่ได้ยินอย่างนั้นสุดยอดเยี่ยมดีมากเพื่อนมาทำกันเลยแล้วเราต้องเริ่มยังไง ยักษ์เล็กบอกว่าไม่ยากอันดับแรกเลยต้องลงทุนก่อน ยักษ์ใหญ่บอกลงทุน ลงทุน ได้ยินคำว่าลงทุนปั๊บหูผึ่งเลย เท่าไหร่ลงทุนเท่าไหร่ ยักษ์เล็กก็บอกว่าตอนนี้นะวันนี้เลยวันที่เล่านิทานอยู่เนี่ย600 600โอ้ยักษ์ใหญ่ว่า ความคิดของเขาคือต้องจ่ายออกเลยไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าเอาละยักษ์เล็กไอ้นายทำไปแล้วกันนะเราหาบน้ำเหมือนเดิมดีกว่าไอ้ทำไปเลยทำไปเลยมันก็น่าสนใจแต่ว่าเรายังไม่พร้อมนะตอนนี้นะไปทำก่อนเลยทำก่อนเลย ยักษ์เล็กก็นะดาวนิดหนึ่งพอเพื่อนปฏิเสธก็เดินกลับไปแต่ก็ยังไม่ทิ้งความคิดเพราะว่าเชื่อมั่นในความคิดว่ามันจะต้องเจ๋งแน่ๆเขาก็เริ่มปฏิบัติการ ของเขาเลยก็คือช่วงตั้งแต่ตอนเช้า 6 โมงเช้าจนถึงเที่ยงเนี่ยเขาหาบน้ำขายด้วยหาบน้ำขาย หลังจากเที่ยงจนถึงตอนเย็นเนี่ย เขาก็ใช้เงินที่ได้จากช่วงเช้าเนี่ยไปซื้อท่อน้ำมาแล้วก็ไปต่อ ทีละนิดทีละนิดในช่วงบ่าย ยักษ์ใหญ่ได้เห็นโอกาสนะโอ้โหยักษ์เล็กช่วงบ่ายไม่ทำงาน ว่างแต่ปริมาณต้องการน้ำของชาวบ้านเนี่ยยังเยอะอยู่เขาก็ได้ช่องเลยยักษ์ใหญ่ก็เลยโซโล่เข้าไปทำโอทีทำหาบน้ำเพิ่ม อย่างนั้นก็ไม่พอเพราะว่าเขาขนคนเดียวก็จ้างพนักงานมาช่วยเขาขนน้ำเพิ่มในช่วงบ่ายเพราะว่ายักษ์เล็กเนี่ยมัวแต่ไปต่อท่อของเขาอยู่ ต้นเชื่อไหม ต่อไปอย่างเงี้ยแต่ละวันนะ day by day day by day วันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่า ไม่ใช่ day by day day after day วันแล้ววันเล่า ถ้า day by day มันวันต่อวันจริงๆก็ต่อวันต่อวันด้วยนั่นแหละก็วันแล้ววันเล่าผ่านไปผ่านไปยักษ์ใหญ่ได้ กำไรจากการหาบน้ำเนี่ยโอ้ยไม่รู้กี่สิบยี่สิบล้านซื้อบ้านซื้อรถใหญ่โตเลยเพราะว่าสัมปทานคนเดียวแล้วนี่มีลูกน้องเพียบเลยขนน้ำในขณะที่ยักษ์เล็กเนี่ยก็ยังต่อท่อน้ำทีละนิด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 เวลาผ่านไปเป็นปี ในที่สุดวันนั้นก็มาถึงทุกคน วันที่ท่อต่อเข้าไปถึงหมู่บ้านเรียบร้อย ติดตั้งมิเตอร์สวิตช์น้ำ มิเตอร์น้ำเปิด น้ำไหลเข้าหมู่บ้าน ธุรกิจของยักษ์ใหญ่ ล่มสลายทันทีเพราะไม่มีชาวบ้านคนไหนมานั่งรอให้เที่ยวหาบน้ำอยู่เขาอยากจะเปิดน้ำปั๊บน้ำไหลเลย เพราะฉะนั้นธุรกิจของยักษ์เล็กในเรื่องการนำระบบน้ำต่อท่อเข้าหมู่บ้านเป็นไง สำเร็จ ร่ำรวยมหาศาลนะคะในขณะที่ยักษ์ใหญ่ก็เสียดายแต่ว่าก็ไม่เป็นไรฉันเนี่ยได้ทำกำไรไว้ไม่รู้กี่สิบล้านแล้วเยอะแยะบ้านใหญ่โตเยอะแยะมากมายเงินในธนาคารฝากไว้ไม่อั้นเต็มไปหมดยักษ์ใหญ่ก็ไม่เป็นไรโอเคนะยักษ์เล็กก็ทำไปแล้วกันของนายไหนๆเราก็เป็นเพื่อนกันต่างคนนะนายก็ทำไปเลย ยักษ์เล็กก็ยังไม่หยุดนะระบบเนี่ย นั่นแค่ในหมู่บ้าน หลังจากนั้นเขาเริ่มขยายระบบ หมู่บ้านมันมีหลายหมู่บ้านนี่มันมียังอีกหลายหมู่บ้านที่ไม่มีระบบส่งน้ำเขาก็เริ่มส่ง ขายระบบเนี่ยเอาไปทำในหมู่บ้านอื่นๆอื่นๆอื่นๆตอนนี้ยักษ์เล็กไม่ต้องเที่ยวแบกน้ำนะทุกคน นะเขาขายระบบส่งน้ำใครอยากรู้เทคนิคใครอยากรู้ระบบว่าต่อท่อยังไงซิกแซกไปทางไหนราคางบประมาณเท่าไหร่มาซื้อระบบจากเขาเพราะก็จดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ในหมู่บ้านเริ่มขยายออกไปเป็นอำเภอ อำเภอเริ่มขยายออกไปเป็นจังหวัด จังหวัดเนี่ยขยายออกไปเป็นประเทศ ทั้งประเทศใช้ระบบส่งน้ำลิขสิทธิ์ของยักษ์เล็กทุกคนโอ้โหมหาศาลมหาศาลยังไม่พอนะตอนนี้ลูกก็โตแล้วลูกก็มาจบส่งลูกเรียนต่อต่างประเทศตอนนี้ลูกมาปั๊บ จะขายระบบท่อไปต่างประเทศทุกคนประเทศไหนที่มีแม่น้ำอเมริกาเหนือมิสซิสซิปปีอเมริกาใต้แอมะซอนไปอียิปต์แม่น้ำไนล์ลง อินเดียแม่น้ำคงคาข้ามมาแม่น้ำโขงลาวต่อไปจีนอีกแม่น้ำแยงซีเกียงโอ้โหเป็นไงทุกคนโลกทั่วโลกนี่มหาศาล แต่ทุกคนเชื่อไหมในที่สุด ชีวิตเรามันก็ไม่แน่นะทุกคน ไม่แน่ไม่นอนจริงๆแล้วเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้น วันหนึ่ง หลังจากไปตรวจสุขภาพ นะก็เป็นเพื่อนกันก็ยังคุยด้วยกันเนี่ยสองคนไปตรวจสุขภาพสิ่งที่ได้รับคำตอบจากหมอก็คือ สองคนเป็นโรคมะเร็งเหมือนกันยักษ์เล็กก็เป็นยักษ์ใหญ่ก็เป็น เป็นโรคมะเร็งทุกคนรู้นะโรคนี้ต้องใช้เงินมหาศาลเขาก็ไม่กลัวหรอกต่างคนต่างมีเงินก็เข้าไปรักษาเต็มที่เลยเต็มคาราเบลเลยรักษาแบบดีสุดๆเลยหมอจ่ายไม่อั้นเปไม่อั้น รักษาไปปีต่อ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 ปี โรคมะเร็งทุกคนมันลุกลามไปทั้งตัว สุดท้ายแล้วนะ อนิจจาวัตสังขาราทุกคนก็ต้องนะไม่มีอะไรเที่ยงแท้จีรังยั่งยืนสองคนนี้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งค่ะ แต่ในระหว่างการรักษานั้นเนี่ยยักษ์ใหญ่ซึ่งมีสมบัติมหาศาลเมื่อก่อนนะค่อยๆทยอยใช้สมบัติเก่า เงินฝากในธนาคารถอนมาหมดหุ้นเฮิ่นขายหมดที่ดงที่ดินสวนยงสวนยางขายหมดสวนลำยงสวนลำไยขายหมด รถยนต์รถยุโรปรถสปอร์ตขายหมดเพราะมันต้องใช้รักษา ในขณะที่ยักษ์เล็กก็เงินตามระบบมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไม่ต้องทำงาน นะก็นอนรักษาอยู่โรงพยาบาลเงินเข้าในระบบนะมีภรรยามีลูกก็รับเงินต่อตามระบบ ไม่เดือดร้อนใช้เงินไปไม่หมดขยายไปต่างประเทศอีกรับไม่หมด สุดท้ายทุกคนเสียชีวิตทั้งสองคนเสียชีวิต สิ่งที่เขาเหลือไว้ให้กับครอบครัวเขาเหลือไว้เหมือนกันทุกคนทั้งสองคน ยักษ์ใหญ่ขายหมด แม้กระทั่งบ้านที่อยู่อาศัยหลังมือมาคฤหาสน์ สิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้ลูกและก็ภรรยาก็คือหนี้สินก้อนโตที่ต้องกู้มารักษาตัว ในขณะที่ยักษ์เล็ก ทิ้งไว้เหมือนกันทิ้งระบบส่งน้ำ ตอนนี้ขยายไปทั่วโลกแล้ว ทุกคนเห็นอะไรจากเรื่องนี้ไหมระบบ นี่คือระบบที่สร้างเงินได้ไม่มีวันหยุด หากคุณวันนี้กำลังวิ่งหาเงิน เงินมันมีวันหมดนะคะเหมือนยักษ์ใหญ่ แต่ถ้าคุณ วิ่งหาระบบ ตัวนี้จะทำเงินให้คุณตลอดชีวิตยาวไปจนถึงลูกถึงหลาน ถ้าเป็นคุณ คุณจะเลือก ทิ้งอะไรไว้ให้ลูกหลาน คิดเองนะคะ eat24mall นี่คือระบบ ถ้าคุณวิ่งหาระบบอยู่ระบบนี้อยู่ที่นี่ค่ะ และพบกับนิทานเรื่องใหม่วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ